จิตอาสาของมณฑลทหารบกที่ 310 จังหวัดตากครับเขาก็ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนนะครับมาดูแลเรื่องของความพร้อมในสถานที่โดยส่ง จิตอาสาที่เป็นทหารเข้ามาเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศพร้อมกันครับ
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศเมื่อวานนี้นะฮะก่อนที่น้องๆในโรงเรียนจะเปิดเทอมเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ากลุ่มจิตอาสาเนี่ยที่มาเสริมให้โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการเรียนการสอนได้อย่างปลอดภัย
ใช่เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนนะคะ
ทางด้านของพลตรีเทิดศักดิ์งามสนองครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 ครับเขานำกำลังพลนะฮะมาดูแลนะฮะก็มีทั้งหน่วยทหารจากมทบ 310 นะฮะแล้วก็มีหน่วยทหารในพื้นที่ค่ายวชิรปราการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองตากคณะครูโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยชนะสงครามเนี่ยแหละฮะร่วมแรงร่วมใจกันมาทำความสะอาดชำระสิ่งปนเปื้อนนะฮะแล้วก็พัฒนาพื้นที่ในบริเวณโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยชนะสงครามเพื่อสร้างความสะอาดปลอดภัยให้กับน้องๆนักเรียนครับก็เตรียมเปิดเทอมเปิดเรียนวันแรกในวันนี้แหละฮะ
ใช่นะคะขณะเดียวกันค่ะมณฑลทหารบกที่ 310 นะคะยังได้เตรียมความพร้อมของสถานที่และก็มาตรการสำหรับทหารใหม่ที่มณฑลทหารบกที่ 310 อำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะโดยท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 ค่ะก็ได้มีการนำคณะฝ่ายอำนวยการเข้าตรวจการเตรียมความพร้อมรับทหารใหม่นะคะที่จะเข้ามารายงานตัวแล้วก็รับราชการทหารในวันนี้ 1 พฤศจิกายน 2564 ค่ะซึ่งได้เน้นย้ำนะคะการปฏิบัติต้องทำตามคำสั่งของสบคในเรื่องของการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดโดยมีทางด้านของโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการนะคะร่วมในการเตรียมความพร้อมและก็ต้อนรับทุกขั้นตอนเลยค่ะ
เนี่ยแหละฮะกว่าน้องๆจะได้เรียนอย่างปลอดภัยเนี่ยก็มีเบื้องหลังนะที่ปิดทองหลังพระนะฮะมาดูแลมาห่วงใยมาเอาใจใส่นะฮะมีหลายหน่วยงานทีเดียวที่ร่วมกันเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มจิตอาสาที่มาทำความดีด้วยหัวใจกันครับ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะดูแลทำความสะอาดเตรียมสถานที่แบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันโควิด -19 เท่านั้นนะคะยังดูในเรื่องของไข้เลือดออก
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนหยุดไปนานอาจจะมีน้ำขังตามภาชนะต่างๆนะคะพี่ๆทหารก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยจะได้ไม่มียุงลายไปกัดน้องๆในช่วงนี้ค่ะ